ไอ้
เนี่ยเหรอคะเพื่อนของเจ้านายถ้ามีหุ้นส่วนคนอื่นๆเห็นเข้าอ่ะเจ้านายจะเสียภาพลักษณ์ได้นะคะ
เต็มที่เลยวันนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเอง
นี่มึงมาพูดจาแบบนี้ได้ไงวะทำไมมึงคิดว่าคนอย่างกูไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
ทั้งหมด1,800
เจ้านายคะ เนี่ยเหรอคะเพื่อนของเจ้านายที่เจ้านายอยากจะเจอ
ใช่เนี่ยเพื่อนผมเองอ่ะ นี่เพื่อนคนนี้นี่คบกันมานานมากเลยนะ เกือบ20 ปีได้แล้วมั้งตั้งแต่สมัยผมเรียนอ่ะโหยเรียนมาด้วยกันตลอด นี่ไม่ได้เจอมันนานมาแล้วเหมือนกันนะ
แต่ว่าเจ้านายคะ อย่าหาว่าฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เจ้านายก็เป็นใหญ่เป็นโตแล้วมีบริษัท มีธุรกิจตั้งใหญ่โตอะค่ะเจ้านาย ทำไมเจ้านายถึงอยากเจอเพื่อนแบบนี้อีกล่ะคะ
โอ้คุณจิ๊บ เพื่อนผมคนนี้นะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับมันมาตลอดเลยนะมีปัญหาอะไรเราก็คอยช่วยกันมาตลอด เพื่อนกันมันไม่เกี่ยวกับฐานะหรอกตอนนี้เขาจะเป็นยังไงมันก็ไม่สำคัญผมจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แต่เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีนั่นแหละ
แต่เจ้านายคะ ถ้ามีหุ้นส่วนคนอื่นๆเห็นเข้าอ่ะว่าเจ้านายมาเจอกับคนแบบเนี้ย เจ้านายจะเสียภาพลักษณ์ได้นะคะ
ผมว่าไม่เห็นเกี่ยวกันเลยคุณจิ๊บ ทำไมผมมีตังค์เยอะแล้วผมจะมีเพื่อนแบบนี้บ้างไม่ได้เหรอ ผมว่ามันคนละประเด็นนะหุ้นส่วนเขาก็ต้องแยกแยะให้ได้ และอีกอย่างหนึ่ง หุ้นส่วนมันจะมาแถวนี้ที่ไหนล่ะผมไม่มีใครมาเจอหรอก เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนผมก่อนนะ คุณรอผมอยู่บนรถเนี่ยแหละ
ได้ค่ะเจ้านาย
ไอ้
คุณเป็นใครอะครับ
โอ้ยแต่เป็นเล่นมุกจำไม่ได้กูอ่านไงแหมโอ้ยใส่แว่นแพงแล้วมึงเนี่ยโอ้ยสวยว่ะ
ผมว่าคุณทักคนผิดแล้วล่ะครับ
นี่ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เจ้านาย
เจ้านายเหรอ บอสจิบเล่นละครไม่เป็น
เจ้านายลงมาจากรถทำไมอะครับ มันร้อนนะครับเจ้านายรอบนรถก็ได้ครับ
ก็เนี่ยนายลงมานานมากเลยนะอัด เสียเวลาฉันมากเลยอะรู้ไหมว่าเวลาฉันเป็นเงินเป็นทองนาทีนึงฉันหาเงินได้เท่าไหร่นายรู้บ้างไหมฮะ ฉันจะต้องมารอนายแบบนี้เนี่ยนะไอ้โง่ มีหน้าที่ขับรถก็ไปขับให้ฉันสิ
ขอโทษดีครับเจ้านายพอดีผมเจอเพื่อนเก่าอะครับไม่ได้เจอกันนานมากอะครับก็เลยคุยกันนานไปนิดนึงอะครับเจ้านายครับต้องขอโทษด้วยครับ
อ๋อ ไอ้นั่นเพื่อนนายเหรอ อืม ก็ดูเหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนกันดีอะเนาะก็พวกบ้านนอกบ้านนอกพวกแบบจนๆอย่างเงี้ยเนาะ เออก็ดีอะก็ไปเจอเพื่อนสิ
อ๋อครับครับงั้นผมขออนุญาตลางานครึ่งวันนะครับเจ้านายวันนี้เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวกับเพื่อนนะครับพอดีผมไม่ได้เจอกันนานมากแล้วจริงๆครับคิดถึงกันนะครับ
ก็ตามใจนายอยากจะลาก็ตามใจลาออกเลยก็ได้นะ
ได้ครับเจ้านายงั้นขอบคุณเจ้านายมากนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เล่นละครดีแน่เลยอะสงสัยจะเพิ่มโบนัส
เฮ้ยไอ้ นี่มึงจำกูไม่ได้จริงๆเหรอวะ
เฮ้ย จำได้แล้วไอ้อาร์ต
แหมแล้วเมื่อกี้ทำเป็นจำไม่ได้นะมึง
โทษทีเมื่อกี้จำไม่ได้ว่ะโอ้โหช่วงนี้มันร้อนนะอากาศมันร้อนจำอะไรไม่ค่อยได้อะ
โอ้ยแล้วมึงเป็นไงบ้างวะเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะเนี่ยกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
ก็ เรื่อยๆว่ะมึงชีวิตก็อย่างนี้แหละ ว่าแต่นี่มึงเป็นคนขับรถเหรอ
อ๋อเออเนี่ยกูเป็นคนขับรถวันนี้กูพาเจ้านายมาทำธุระแถวนี้พอดีกูเลยได้เจอมึงเนี่ยโอ้โหโคตรโชคดีเลย เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยแต่ตอนเนี้ย กูขออนุญาตเจ้านายแล้วนะเราไปกินข้าวกันดีกว่ากูลางานกับเจ้านายไปละครึ่งวัน
เฮ้ยได้ดิได้ดิแล้วนี่มึงเจ้านายมึงไม่ว่าอะไรเหรอขอลางานอะ
ลาได้ดิกูนี่ลูกจ้างดีเด่นนะเว้ยลางานได้สบายอยู่แล้วนะ
มึงเจ้านายมึงก็ใจดีเลยว่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเองวันเนี้ย
ไปดิไปดิเดี๋ยวกูมีร้านแนะนำอยู่ตรงนี้เอง
เออไปดิไปดิไปดิ
ไปไปไป
เฮ้ยเต็มที่เลยวันนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเอง
นี่มึงมาพูดจาแบบนี้ได้ไงวะไอ้อาร์ตฮะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปีเราไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้วมึงเห็นกูสภาพเนี้ยมึงจะมาบอกว่ามึงเลี้ยงเองเนี่ยนะ
ก็ไม่ใช่ไงก็กูบอกไปแล้วว่ากูจะเลี้ยงมึงก็มันไม่ได้เจอกันนานไงกูก็เลยจะขอเลี้ยงมึงมื้อนึง
ทำไมมึงคิดว่าคนอย่างกูไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
ไม่ใช่ก็มันไม่ได้เจอกันนานได้เจอมึงโอกาสพิเศษกูก็เลยอยากจะขอเลี้ยงมึงหนึ่งมื้อ
เออนั่นแหละงั้นมึงเลี้ยง
โวยวายทำไมวะ ว่าแต่มึงเหอะ ตั้งแต่ไม่ได้เจอกันเนี่ยชีวิตมึงเป็นไงบ้างวะ
ชีวิตกูก็ดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ไม่เจอกับมึงอะชีวิตกูดีมากเลยนี่มึงกลับเข้ามาในชีวิตกูอีกแล้ว
ไปแล้ว
เออกูล้อเล่น แหม ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็แย่ๆว่ะตกงานอะ2 ปีที่ผ่านมาก็เลย พอมันมีงานกวาดถนนก็เลยรีบมารับก่อนอะเออหาอะไรให้มันมีเงินเข้ามาก่อน
แล้วไองานกวาดถนนนี่มึงทำมานานยัง
ไอ้กวาดถนนน่ะเหรอ
เออ
ก็นานแล้วนะทำตั้งแต่เช้าอ่ะ8 โมงอ่ะตอนนี้ก็นานอยู่เหมือนกัน
เออเออกูเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมมึงถึงมากวาดถนนละ อืมแล้วมึงได้วางแผนไว้ต่อไหมว่ามึงจะไปทำอะไรต่อ
โอ้ยอาจคนอย่างกูจะไปวางแผนอะไรนี่แค่เอาตัวรอดให้ได้วันต่อวันเนี่ยโอ้โหก็แย่แล้วหาเช้ากินค่ำอย่างกูจะไปวางแผนอะไรต่อทุกวันนี้มีอาชีพคุ้มกะลาหัวก็บุญแค่ไหนแล้วมึง ว่าแต่มึงเหอะเป็นไงมาไงมาเป็นคนขับรถเนี่ย
อ๋อ ของกูก็ เหมือนมึงอะแหละกูก็ตกงานมาแล้วกูก็มองหางานทำพอดีว่าเห็นเขาเปิดรับสมัครคนขับรถแล้วกูว่าเออกูขับรถได้กูขับรถดีนะลองไปสมัครดูก็เลยได้งานเนี่ยแหละแต่เจ้านายกูใจดีเจ้านายกูใจดีมากเลย
เออแต่เจ้านายมึงก็ใจดีจริงอ่ะอุตส่าห์ให้มึงหยุดงานเพื่อมากินข้าวกับกูด้วย
เออเออแต่กูก็เชื่อมั่นนะว่าพวกเราเนี่ยถ้าตั้งใจทำอะไรอ่ะ มันก็จะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราสักวันแหละกูเชื่อเลยคนอย่างมึงเนี่ยเวลามึงทำอะไรนะมึงทำจริงตั้งใจยังไงมึงก็สำเร็จได้สักวันเว้ยชีวิตมึงต้องดีขึ้นกว่านี้ตอนเด็กๆนะมึงทำอะไรมึงทำจริงตลอดเลย
ตอนนั้นเราทำอะไรวะ
เล่นลูกแก้วไงเราดีดลูกแก้วกันน่ะตอนนั้นมึงบ๊วยสุดของห้องเลยแล้วมึงแบบฝึกแบบโอ้โหฝึกจนนิ้วมึงแหกอ่ะแบบฉีกอ่ะจนมึงกลายเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนน่ะมึงจำไม่ได้เหรอ
จำได้เลยสมัยนั้นมึงสู้กูไม่ได้เลยกูฝึกเนี่ยนิ้วกูฉีกมาถึงนี่เลยน่ะ
เออ
ยิงยิงอย่างนี้เลย
นั่นแหละตอนนั้นโอ้โหมึงดีดทีลูกแก้วแตกอ่ะเออ
เออ มึงกินข้าวแบบกูว่ากินข้าวแบบ
เออกูว่างั้นแหละ
นี่ไข่ครับออเดอร์หน่อยครับผม
โอ้มองหันชื่อใครวะ
เออนี่ ตัวเหมือนลูกแก้วนะ
เออน่าดีดว่ะ
นี่เซียนไข่ไหหลำเลยนะเว้ยเอ็งมาจากไหหลำนะเว้ย
มึงจะให้ลำทำไหลเลยนะ
จะเอาอะไรรีบๆสั่งมา
นักเลง เออ เอาอะไรอะมึงอะสั่งเลย
เฮ้ยมึงก็สั่งมึงก็เป็นเจ้าภาพมึงจะเลี้ยงกูวันนี้มึงเป็นคนสั่งเลยอยากกินอะไรมึงสั่งเลย
มึงอยากกินอะไรนะมึงบอก
โอ้ สั่งมา
อ๋องั้นก็ เอา กะเพราหมูสับเป็นกับข้าวนะเฮียแล้วก็เอากระเพาะปลาน้ำแดงเพาะน้ำแดงแล้วปลากระพงทอดน้ำปลา ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้เฮียผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็เอา เฮียไม่จดเหรอ
ไม่ต้องจดจำได้
จำได้เหรอเฮีย
สมองดีหน้าตาก็ดี
เมื่อกี้ผมสั่งอะไรไปแล้วบ้างเฮีย
เดี๋ยวไปย้อนกล้องดูเอา
อ๋อ เป็นตากล้องมีอาชีพเสริมเป็นนักแสดง
แล้วสั่งอะไรมาจำไม่ได้เหรอ
จำได้เฮียจำได้
จำได้แล้วถามทำไม
โอ้ งั้นเอาเท่านี้นะเฮียเฮียเอา ข้าวมาให้ด้วยนะสองที่
เอาข้าวสวยหรือข้าวต้ม
เอาข้าวสวยเฮียข้าวสวย
เอาเม็ดเรียวหรือเม็ดกลม
เม็ดเรียวเฮีย
รอแป๊บ
มึงเชื่อกูไหม เดี๋ยวมันต้องเดินกลับมาแล้วมันก็บอกว่าหมด
มึงดูละครเยอะไป
เอ้ย อิ่มเว้ย
เฮ้ยอิ่มเหรอ
อิ่มดิวะ
มึงอยากสั่งอะไรเพิ่มบ้างมึงสั่งได้นะมึงเกรงใจกูนะ
จะไม่สั่งแล้วกูไม่ได้เกรงใจกูอิ่มจริง
อ๋อเอออิ่มก็ดีเฮ้ย เพื่อน กูสงสัยว่ะ สมมุตินะสมมุติ ถ้ามึงได้เงินทุนมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยมึงจะเอาไปทำอะไรวะ
โอ้โหถ้ามันมีทุนแบบปาฏิหาริย์เข้ามาให้กูนะ
อืม
นี่พูดแบบเพ้อๆเลยนะ
เออ
โอ้ยอ่ะ กูอยากเปิดร้านอาหาร เออ กูได้สูตรมาจากทวดกูเลยนะเว้ยอันนี้อร่อยแน่นอน ส้มตำยำไข่ปลาสลิด โอ้โห รับรองอร่อยแน่นอนทุกคนกินติดตึม นี่พูดแบบเพ้อๆเลย
เปิดมันสู้กับเฮียกันเลยนะ
โหกูรับรองนะเฮียไข่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอกสู้กูไม่ได้ยืนไหลทั้งวันน่ะ
เออว่าแต่มันใช้ทุนประมาณเท่าไหร่วะเพื่อน
โอ้ทุนเหรอวะ
อืม
กูไม่รู้เลยว่ะไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนแต่กูว่าก็น่าจะต้องมีสักเป็นล้านอ่ะต้องมีเป็นล้านอ่ะ
ล้านเหรอ มันก็ความฝันมึงเลยอะ
เออถ้ามันเป็นจริงได้นะถ้าโอกาสมันเกิดขึ้นนะกูปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นนะกูก็อยากเนี่ยอยากทำว่าแต่มึงก็เหมือนกัน ถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นกับมึงนะมึงต้องรีบคว้าไปเลยมีทุนมีอะไรเข้ามาไม่ใช่จะมาเป็นแค่คนขับรถอยู่อย่างนี้มึงต้องออกไปทำหาธุรกิจหาโอกาสหาอะไรใหม่ๆทำเพื่อต่อยอดชีวิตครอบครัวมึงให้มันดีขึ้นเออมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก แต่มึงจำหน้ากูไว้ดีๆนะถ้ากูสำเร็จนะกูจะช่วยเหลือมึงเป็นคนแรกเลย
เออกูรู้อยู่แล้วว่า มึงต้องช่วยกูอยู่แล้วล่ะ เอ้ยยังไงเก็บเงินดีกว่าเพื่อน
เฮียไข่เก็บตังค์ได้ครับผม
ก็ที่เองสั่งนะ ทั้งหมด1,800
1,800ได้เฮียผมขอสแกนนะเฮีย
ไม่มีที่นี่ไม่มีสแกนจ่ายเงินสด จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง
เอ้าเฮียนี่ไงสดเลยผมจ่ายสด
ก็บอกว่ารับเงินสด
เฮ้ยเพื่อน มึงมีเงินสดปะวะกูไม่มีเลยวะ
เออก็พอมีอยู่พอดีเพิ่งได้เงินมาว่ะ
เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวมึงออกให้กูก่อนดิเดี๋ยวกูโอนไปให้เลยเดี๋ยวกูโอนไปให้
2,000ต้องทอนไหม
ไม่ต้องหรอกเฮียเฮียเก็บไว้เลย
ใจดีอย่างเราอะ
เก็บเป็นค่าทำศพอะเฮีย น่าไม่นานอะผมดูทรงเฮียแล้ว เฮ้ยเพื่อนเอาเลขบัญชีมึงมาหน่อยดิเดี๋ยวจะได้โอนเงินให้
เออก็พร้อมเพย์ก็เบอร์กู
อ๋อโอเค
เฮ้ย มึง นี่กูว่ามึงโอนให้กูมาแค่1,000ก็พอนะเว้ยเพราะว่าเราก็กินข้าวกันด้วยกันน่ะก็คนละครึ่งก็พอ
เอางั้นเหรอ
เออเอางั้นแหละ มึงก็ลำบากใช่ว่ามึงจะมีเยอะกว่ากูซะเมื่อไหร่ คนละครึ่งก็ดีแล้ว
เอางั้นก็ได้ เดี๋ยว กูถึงบ้านแล้วกูโอนให้นะนี่มันสัญญาณไม่ดีเลยว่ะ
เออได้ก็เอาที่มึงสะดวกอ่ะ
เออไปเพื่อน เงิน2 ล้านนี้เก็บไว้ทำทุนนะเพื่อนตอนนี้มึงมีทุนละ มึงอยากจะไปเปิดร้านมึงก็ไปเปิดเลย แล้วกูเชื่อว่ามึงจะประสบความสำเร็จแน่ๆมีเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาคืนกูก็ได้ เต็มที่นะ
คุณไว้อัด